งั้นเรามาดูการเงินของราชสีห์เลยค่ะว่าเป็นยังไงการเงินของราชสีห์ การเงินของราชสีห์เป็นนี่เลยค่ะ Temperance ค่ะ Temperance เห็นไหมว่าเป็นภาพที่เขาเรียกว่ามีรุ้งสวยงามอยู่ข้างหลังแล้วน้ำก็คือนี่เลยแล้ววันนี้เปิดได้เยอะมากเลยไม่ว่าจะสับไปทางไหนก็ Temperance ตลอดเลยก็แสดงว่าเหมือนจังหวะชีวิตของหลายๆคนเนี่ยนะมีการปรับเปลี่ยนแต่สิงห์อ่ะเขาจะมาปรับเปลี่ยนเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นการเงินการทองของสิงห์ในเวลานี้เนี่ยนะไม่ได้มีอะไรที่เสียหายแต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนในลักษณะที่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกทางเลยก่อนหน้านี้คุณอาจจะจ่ายเยอะจ่ายแยะจ่ายให้ทุกคนภาระของคุณจะเยอะมากแต่ตอนนี้เหมือนคุณปรับเปลี่ยนแล้วคุณปรับเปลี่ยนในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในเรื่องการเงินของคุณแล้วมากับ7ดาบนั่นหมายถึงว่า skill ของคุณในเรื่องการเงินเนี่ยคุณรู้สึกเลยว่าฉันเนี่ยจ่ายออกไปเข้ามาจ่ายออกไปเข้ามาฉันรู้สึกว่าถ้าฉันอยู่นิ่งๆแล้วคิดให้มากกว่านี้เนี่ยคือไพ่ของการอยู่นิ่งๆแล้วคิดให้มากกว่านี้ในเรื่องของการเงินฉันจะไม่เสีย ต่อให้มันได้น้อยแต่ฉันจะไม่เสีย ก็เหมือนเช่นกันว่าอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราหาเงินมาได้เยอะมากเลยนะแต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำไรคุณมีอยู่เท่านี้ คือเล็กมาก แต่กลับกันค่ะถ้าคุณมีความพอดีในทุกๆเรื่อง พอใจในทุกเรื่องเราไม่เหนื่อยเลยนะเราได้กำไรแค่นี้เท่ากัน เราไม่เหนื่อยแต่เราเหนื่อยแทบตายเราต้องรักษาทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแบกทุกคนไว้กำไรก็นิดเดียวเท่ากันเนี่ยวันนี้คุณก็มาชั่งแล้วว่าจะไปทางไหนดี หลายหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องการเงินของสิงห์ในเดือนนี้พิมพ์ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนพอปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยมีการชั่งน้ำหนักแล้วก็มีการคิดใหม่ในเรื่องของการจ่ายหรืออะไรต่างๆก็คิดเลยว่าบริบทตรงนี้ทำให้คุณเริ่มรู้สึกถึงความนิ่งมากขึ้นแล้วคุณก็มีความสำเร็จกับเรื่องการเงินมากขึ้น ไม่ร้อนรนไม่ร้อนใจแล้วก่อนหน้านี้สิงห์อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยแป๊บแป๊บเดือนแล้วแป๊บแป๊บเดือนแล้วอยากให้เดือนนึงมี60วันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้เดือนนี้นะคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นเพราะว่าคุณปรับเปลี่ยนในวิถีการจ่ายมากขึ้นแหละจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสิงห์